สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้น้องจะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวนอกบ้านนะคะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวแถววัดไร่ขิงนะคะ ทุกคนค่ะบ้านจากบ้านน้องไปแถววัดไร่ขิงเนี่ยจะประมาณสัก3 กิโลนะคะ ถ้าน้องจำไม่ผิดนะเดี๋ยวน้องจะว่าจะใส่แมสนะคะ ทุกคนแล้วก็หมวกด้วยนะคะ วันนี้แดดร้อนนะคะ ทุกคนค่ะไปกันค่ะ เดี๋ยวน้องก็จะพาไปดูวิวข้างทางด้วยนะ แล้วก็อาจจะไปถ่ายตอนช่วงที่เราไปสั่งก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ทุกคนค่ะถ้าคนไม่เยอะนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวน้องจะพาไปดูวิวข้างทางจากบ้านน้องไปถึงไร่ขิงนะคะ ทุกคนค่ะไปค่ะ ทางตรงนี้เรากำลังจะเลี้ยวไปทางเส้นไร่ขิงนะคะ ทุกคนค่ะ ประมาณอีก2 กิโลค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสวนส้มโอนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราผ่านสวนส้มโอนะ อีกประมาณสัก1 กิโลครึ่งนะคะ ก็ จะถึงแถววัดไร่ขิงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสวนส้มโอค่ะ จะผ่านหลายสวนนะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นสวนหมากแล้วก็สวนกล้วยนะคะแล้วเขาก็จะปลูกถั่วต้นมะเดื่อนะคะ เห็นต้นมะเดื่อไหมคะนี่ หรือว่าเขาเรียกลูกอะไร ต้นมะเดื่อลูกเบ้อเร่อเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่มันมีต้นมะเดื่อด้วยนะ ไปต่อค่ะ
ต้องแวะคนนี้ ต้องแวะคนนี้
นี่ค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้น้องมาถึงนะคะ น้องมาถึงวัดไร่ขิงนะคะ ตรงนี้เป็นฝั่งทางโรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวน้องจะต้องแวะเข้าไปกดตังก่อนนะ ตังน้องไม่มี <laughs> เดี๋ยวน้องต้องไปกดตังข้างในโรงพยาบาลนะคะ เราไปกันค่ะ ไปทางนี้ ข้างในโรงพยาบาลเลย ค่ะ ตอนนี้น้องมาถึงที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ น้องก็จะไปหาตู้ ATM นะคะ ตู้ ATM น่าจะอยู่ข้างหน้าค่ะ ทุกคนไปกันค่ะ ค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้น้องก็ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้น้องกำลังจะขึ้นสะพานค่ะ ข้ามไปฝั่งทางวัดไร่ขิงนะคะ เพื่อที่จะไปหากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ทุกคน อันนี้เราขึ้นสะพานแม่น้ำท่าจีนนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ ขึ้นสะพานแล้ว ฝั่งทางโน้นนะคะ เป็นวัดไร่ขิงนะคะ อันนู้นเป็นแม่น้ำนะคะ ลงแล้วลงแล้ว เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน ลงแล้วลงแล้ว เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ ไปเลย ถึงแล้วค่ะ วันนี้เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวปอประทีปนะคะ ทุกคนค่ะ ตรงนี้ซอยอะไรเดียไร่ขิง 18 นะคะ ทุกคน ไปถึงข้างในร้านเลยค่ะ ถึงร้านแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ถึงร้านเรียบร้อย ร้านก๋วยเตี๋ยวปอประทีปนะคะ ซอย 18 ไร่ขิงซอย 18 นะคะ ทุกคน นี่ บรรยากาศร่มรื่นไปค่ะ ทุกคนเราไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกินกัน วิวข้างหลังของเขาน่านั่งมากเลยนะร่มรื่นมากเลยนะทุกคน ตอนสั่งน้องอาจจะไม่ได้อ่านไม่ได้ให้ดูนะ แต่น้องจะให้ดูวิวข้างหลังเขาน่านั่งมาก ไป เข้าไป อ่ะพอเรามาถึงเราก็สั่งเลยค่ะ มีอะไรบ้างเมนู
ธรรมดาใช่ปะ
คนค่ะโน่นนะคะ วิวข้างทางนะคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะใครที่แวะผ่านไปผ่านมานะคะ เข้ามาได้นะคะ เข้ามาทานได้นะ ได้
ฮะ
อะไรนะ
เอาเผ็ดน้อยกลางมาก
กลาง เข้ามาทานได้นะคะ ทุกคนวิวที่นี่แบบจึ้งนะคะ วิวแบบหลักร้อยนะคะ ทุกคนค่ะรสชาติก็อร่อยด้วยนะลูกสาวบอกว่ามาทานประจำอร่อยมากนะคะ ทุกคนค่ะนี่แล้วก็จากที่ว่าเราออกมาอากาศร้อนๆแดดร้อนๆนะเรามาเจอตรงนี้แบบว่าวิวแบบว่าหายร้อนเลยอะทุกคนนี่ค่ะ อยู่ที่ไร่ขิงซอย 18 นะคะปอประทีปไร่ขิงซอย 18 นะคะ ทุกคนค่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะน้องขอทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ วันนี้สวัสดีค่ะ อ้าวคนไปดิ อันนี้เนื้อนะคะถ้วยละเท่าไหร่25 บาทนะคะ ทุกคนค่ะถ้วยละ25 บาท